เดี๋ยวมารอดูปลาชายชายนาครับ อืม บอกแล้วครับปลาช่อนที่ชายนานะมันดุ กัดเป็น Hunter วี หก นะครับ เนื้อยางเหนียวนุ่มชุ่มคอครับ วิ่งมากัดแน่นอนครับถ้าเจอตัวมีตัวกัดแน่นอนครับ เนื้อยางออกจะนุ่มๆครับ คันที่ใช้ก็จะเป็นคันเนเมซิสพัทนะครับจากค่ายฮันเตอร์สาย พี อี สอง คนน็อตพัทครับ ล้อตีตาปลาช่อนนาครับกับฮันเตอร์ วี หก ครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ นี่ครับ วี หก เหนียวนุ่มชุ่มคอสุดยอดครับ